ครับดูวิธีการย้ายฐานข้อมูลของ Hotel Lock Series U นะครับ ที่เป็นโปรแกรมเป็นรูปกุญแจตัวนี้ครับ เวลาจะย้ายคอมนะครับ ให้เข้ามาที่ Drive C ก่อน เสร็จแล้วเข้ามาที่ user เสร็จแล้วเข้ามาที่ชื่อคอมของเราของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ App Data จากนั้นมาที่ Local จากนั้นแล้วก็มาที่ Visual Store จากนั้นก็มาที่Program Files แปดสิบหก ครับ จากนั้นก็มาดูที่ Hotel Lock System อ่ะ ให้ย้ายตัวนี้ไปทั้งหมดเลย ย้ายตัวนี้ไปวางไว้ที่เดิมของเครื่องอื่น ก็จะมีฐานข้อมูลแล้วก็ log เสร็จแล้วก็เป็น file system แค่นี้ครับ จบแค่นี้ครับ